อ๋อไปเก็บไข่กันจ้า No มะลิ no ย่าเก็บไข่ How much, Mom? Uh, six. <laughs> Where? Here, Pedro?
I guess that's, no, that's her feet.
อย่าเก็บไข่นั่นน้อยนะไม่กล้าเข้าไปนะจ๊ะ เดี๋ยวโดนจิกนะจ๊ะ นี่ไข่นี่ไข่วันนี้ <laughs> I see ใหญ่มาก โอ้มีข่าวน้อย ปั่นผ้าเสร็จแล้วก็มาบ้านไปมาลิโอ้มีข่าวน้อยโอ้มีข่าวน้อย มีข่าวน้อย Come on มาลิอย่าทำเขาลูก Come on มีข่าวน้อย Come on Come on มาลิ say hello มาลิ Say hello. You never see that?
I'm gonna head home.
Let's go. อยู่ดีๆแกล้งหมา โอ้
Don't even notice you're there.
You got dog food, so you don't know what to do, do you?
Yes, good girl. <laughs> Let's go. Let's go with grandma. Yeah. Yeah, let's go. Yeah, let's go with grandma. ไปเก็บไข่อ๋อ What they eat? <laughs> อ๋อมาลิ no.
Oh, they eat this one now. Never see. Ah. Eh? You can eat? Yeah. มะลิ อย่าเก็บไข่นั่นน้อยนะ ไม่กล้าเข้าไปนะจ๊ะ เดี๋ยวโดนจิกนะจ๊ะ นี่ไข่ นี่ไข่วันนี้ <laughs> I see ใหญ่มาก <laughs> ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะคะ ก็ยังฝนตกอยู่ แต่ปัญหาคือของขวัญเอาผ้ามาปั่น <laughs> แต่ว่าเตรียมพร้อมแล้วไปค่ะ เราจะเดินผ่าฝนกันไปรถบ้านของเรา โอ้มีข่าวน้อย ปั่นผ้าเสร็จแล้วปะ มาไปมาลิ โอ้มีข่าวน้อย โอ้ มีข่าวน้อย มีข่าวน้อย Come on มาลิอย่าทำเขาลูก Come on มีข่าวน้อย Come on Come on Come on มีข่าวน้อย Come on มาลิ Come on Come on มาลิ มีขาวน้อย Hi there. Hi there. Be nice, Mali. Be nice. Hi there. Hi there. Hi there. Come on there. Come on. Hi there. Hi there. Hi there. โอ้ยเด็กน้อยเล่นน้ำฝนมอมแมมหมดแล้วลูก มาลิ come on มาลิเอ้ยกระโดดขึ้นมาลูก มาลิ come on. Yeah, good boy. Good boy. ทุกคนเราเอาผ้าเราใส่บนรถแล้วมาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูว่า อากาศที่Oklahomaเป็นแบบไหน นี่ค่ะทุกคนรถบ้านของเรานะ วันนี้ก็เป็นวันที่น่าจะ ยี่สิบหก ค่ะ <laughs> แต่ก็ของขวัญก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะ เพราะว่าต่อคิวคลิปอื่นๆค่ะ ฝนตกนี่ทุกคนดีนะที่เราแบบเอาบูทยาวมาด้วย ถ้าไม่เอามานี่แบบแย่เลย <laughs> นี่ค่ะ ดีอะที่แบบเรามีรถบ้านเนี่ย แล้วสะดวกสบายมากเนาะ เผื่อแบบ แบบบางคนดราม่าแบบอาจจะนอนบ้านพ่อปู่แม่ย่าไม่ได้แบบไม่สบายใจเนาะ แต่ว่าเราอะมีรถบ้านที่แบบว่าดีมากเลย พ่อปู่แม่ย่ามีรถบ้านแล้ว เวลาเราไปทานข้าวค่ะ ทุกคนเราก็ไปทานในบ้านเนี่ย อาบน้ำก็อาบที่รถบ้านก็ได้ แต่ว่าเหมือนมันช่องมันพอดีตัวเกินไปค่ะ ของขวัญชอบอะไรใหญ่ๆ แล้วแบบเตียงโอเคมากเลย เตียงก็พอดีเรากับแฟนค่ะ ห้องนั่งเล่นเหมาะ เหมาะสำหรับเราไปแบบแคมปิ้งสองคนอะไรประมาณนี้ค่ะ โชคดีของขวัญโชคดีที่แบบเออย่ามีรถบ้านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใส่เสื้อกันฝนย่ามา เราซักเอ่อผ้าปูกับผ้าห่มค่ะ เพราะว่าเมื่อเมื่อวานก่อนอ่ะฝนตก แล้วมะลิอ่ะมันกระโดดขึ้นที่นอนแล้วมันเลอะ เราก็เลยแบบเออดี แบบดีเนาะที่อเมริกาเขามีเครื่องอบไม่ต้องตากผ้าเงี้ย ซักเสร็จก็เอาเข้าบ้านได้เลย อบเสร็จก็เอาเข้าบ้านได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปูผ้ากัน <laughs> เพราะฝนมันตกเนาะ เดี๋ยวเราไปปูผ้ากันค่ะ ซักเสร็จแล้ว อ่าเออไม่เปียกเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าเหมือนฝนมันจะตกหนักแต่ว่ามันเป็นละอองฝนเนาะ โอ้ยอยากขโมยตะกร้าย่ากลับบ้านมากเลย น่ารักมาก ทุกคนห้องเราไม่มีตะกร้าหวายน่ารักมาก ดีนะที่แบบว่าแอบพกบูทมา เพราะว่า เออแต่ก่อนอะไม่เข้าใจหรอกว่า เอ้ยทำไมคนอเมริกาเขาชอบใส่บูทเวลาแบบฝนตกเงี้ย เออ เวลาฝนตกหรือหนาวอย่างเงี้ย ฝนตกปล่อยๆเขาก็ใส่บูทกัน ไม่ว่าจะเป็นบูทสั้นบูทยาว ของขวัญไม่เคยรู้เนาะ เพราะว่าแบบของขวัญเข้าใจว่าเออเราใส่บูทแค่ตอนหิมะตก <laughs> ของขวัญเข้าใจแบบนี้แล้วแบบถ้ามันหนาวจัดๆอ่ะ ของขวัญจะใส่บูทแบบหนาวมากเงี้ย เพราะว่าของขวัญเป็นคนขี้หนาวเนาะ ที่ไหนได้ทุกคน ตั้งแต่เรามาเรียนคอร์สภาษาเราก็ได้อะไรหลายๆอย่างเนาะ ของขวัญก็แบบเออสงสัยมานานแล้วว่าที่ทำไมคนอเมริกาคนต่างประเทศเขาชอบใส่บูท ที่ไหนได้ทุกคนแบบ ถ้าเราใส่บูทเนาะมันทำให้เราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร มันทำให้เราอ่ะเท้าเราสะอาดกว่าเราใส่รองเท้าทั่วไป เวลาเราเดินไปเจอเศษหรือฝุ่นอ่ะ น้อยมากที่เศษหรือฝุ่นหรือละอองอะไรแบบนี้มันจะเข้ามาในเสื้อผ้าเราแล้วก็เข้ามาในเท้าเราอะไรประมาณเนี้ยเออของขวัญเพิ่งรู้ ถ้าเราไปลุยโคลนหรือไปลุยแบบละอองฝนหรือแบบฝุ่นข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบเฮ้ยมันดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรู้อยู่มาตั้งนานแบบ ไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมเขาต้องใส่บูทกันอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นบูทเท่าข้อหรือบูทหุ้มหุ้มเออหน้าแข้งเราหรือบูทยาวขึ้นมาเลย ที่ไหนได้แบบเพื่อนๆดูถ้าเราใส่บูทอย่างเงี้ยเหมือนมันกันสิ่งสกปรกได้ทุกอย่างเลยอะจริงๆของขวัญก็เลยแบบโอ๊ยถึงบางอ้อแล้ว ก็ว่าอยู่แบบ ตอนเจอแฟนใหม่ๆ แฟนชอบสั่งบูทให้มาก ทุกวันนี้มีมีบูทค่ะทุกคนตั้งแต่มาอยู่อเมริกาหนึ่งปีเนาะหนึ่งปีสองเดือนและมีบูทประมาณห้าคู่เกือบหกคู่ค่ะ ว่าอยู่ทำไมแบบเออแฟนชอบให้สั่ง <laughs> ทีนี้ถึงบางอ้อแล้วโอ้มันได้หลายอย่างเลยทุกคนไม่ว่าเราจะเดินทางที่แฉะเปียกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้หมดค่ะ ไปไปปูผ้ากันเสร็จแล้วจ้า พร้อมนอนอุ่นๆ รถบ้านของเรา มาลิไป let's go มาลิไปมาลิไป let's go ไป เข้าบ้านย่าไปลูกชายแม่ อันนี้ทรายแมวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมากวาดค่ะ ถึงกวาดไปมูจิก็จะเขี่ยออก ไปลูกไปให้แม่ใส่บูทก่อน ปูผ้าเสร็จแล้วทุกคนเราไป เข้าบ้านยากัน ใส่บูทก่อน อันนี้แฟนก็ซื้อให้ค่ะทุกคนซื้อใน Amazon เนาะ ตอนซื้อมาทุกคน <laughs> ตอนแรกสั่งไซส์เบอร์หกเนาะ ยู เอส เอ เพราะว่าเท้าของขวัญนะเท้าสามสิบเจ็ดค่ะ เนี่ยแบบยาวเนาะ พอเราไม่รู้ค่ะทุกคนเพราะว่าเราเราเราใส่สามสิบเจ็ดมันก็ประมาณเบอร์หก ยู เอส เอ ค่ะ สั่งมาใส่ไม่ได้ ก็เลยต้องส่งกลับค่ะทุกคน แล้วก็สั่งมาอีกรอบหนึ่ง แฟนบอกว่าที่รักจะคืนของไหมแบบจะคืนของไหมหรือว่าจะสั่งใหม่ เราก็เลยบอกว่าที่รักมันเป็นแบบบูทอ่ะ มันเป็นซิปตรงนี้อ่ะทุกคนแล้วมันจะติดตรงข้อ ถ้าเราไม่สั่งใหญ่อย่างเงี้ย เราจะใส่ถุงเท้าไม่ได้แล้วเราจะยัดเท้าเราลงไปไม่ได้ค่ะ เราก็เลยบอกว่า you สั่งเบอร์แปดให้ I เลย เพราะว่าถ้าเอาเบอร์เจ็ดมาถ้า I ใส่ถุงเท้า ถ้า I ไปเที่ยวแบบวันหนึ่งถ้า I ไปเที่ยวหิมะอย่างเงี้ย มันใส่ไม่ได้แน่เลย you อะไรอย่างเงี้ย แฟนก็เลยบอกว่า are you sure เราก็เลยบอกว่า sure ก็เลยได้เบอร์แปดมาค่ะทุกคนเนี่ยเราสั่งใน Amazon ค่ะ เบอร์แปดน้องก็ราคาอยู่ที่ประมาณ เอ่อสี่พันห้าค่ะ ใส่ดีมากเนี่ยทุกคนใส่ลุยฝนก็ไม่เปียกด้านในค่ะ เป็นหนังนี่ค่ะทุกคนเป็นหนังโอดขออนุญาตนะคะ นี่ทุกคนเป็นหนัง ไม่หนาวอุ่นมากไม่กัดเท้าด้วย <laughs> ถ้ากัดเท้าเราจะบอกว่ากัดเท้า นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตใน Oklahoma เมือง Tulsa เนาะไปเดี๋ยวตอนขากลับก็ต้องแบกมูชิมาเข้าบ้านไปลูกไปไป ก็หมดไปแล้วหนึ่งวันสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ใน Tulsa Oklahoma เพื่อนๆก็จะได้ทราบว่า โอ้ อยู่บ้านนอกในอเมริกาเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่เราว่าแบบมีความสุขดี ใช้ชีวิตอยู่บนเขาค่ะ เหมือนบ้านคุณย่าเนาะ มีทั้งฟาร์มหมา ฟาร์มไก่ ฟาร์มลา มีม้า มีแพะอย่างเงี้ย มีกระทิง อิจฉาย่ามาก มีทุกอย่าง ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบชีวิตในอเมริกาทั้งตลอดทั้งการทำวีซ่าก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งค่ะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของ YouTube มาลิโอ้ยหนาว มาลิอย่าไปทำเขาไอ้เดี๋ยวน้องจะตื่นเนี่ย โอ้ยน่ารักมาก ขออภัยกล้องสั่นครับเพราะว่าหนาวมาก No be nice มาลิ come on มาลิ come on ดูน้องเนี่ย น้องน่ารักมากเนี่ย เห็นไหมเนี่ย น้องเนี่ยโอ้ย โอ้แพะกินหญ้า อันนี้ก็คือคอกแพะของคุณย่านะคะ แล้วก็มีกระทิงตัวหนึ่งนู่นตัวดำๆขี้ตกใจมากกระทิงตัวนี้ มาลิ come on มาลิ come on no มาลิ นี่น้องกระทิงตัวนี้ อันนี้วัวนี่กระทิง อยากเล่นด้วยเหรอลูก เออเตะมันเลย เตะมัน มันดื้อเนี่ย มันก็คือลานบ้านของคุณย่าหมดเลย เออ เออ ไล่มาเลย มาลิ come on มาลิอย่าไปแกล้งเขา มานี่มา come on come to mommy เอาเอาออกมาได้ไหมเอาออกมาแล้ว come on let's go ไปแล้วเออ แม่ไปแล้วเออ มาลิ come on มาลิ มาแล้ว เออ รู้จักออกมาด้วย หนาวมาก มาลิ come on come on boy no หนีมันก่อนเดี๋ยวมันเดินตาม ไปแล้วไปแล้ว หนีมันก่อนเดี๋ยวมันเดินตาม มาแล้ว